เคยเห็นไหมครับ คนไหนเคยเห็นยกมือขึ้นครับ โอ้
ลุงลุงสัญญาใช่ไหมว่าจะกลับมาอีกครั้ง
ใช่ไหมครับ
ใช่หรือเปล่า
คิดถึงหรือเปล่าครับ อ่าคิดถึงก็คือคิดถึง
อ่า และรอบนี้ใครอะไรใครได้ชิมรสชาติอาหารคุณลุงแล้วบ้างคราวแล้วมาเลี้ยงอะไร
<laughs> เออ
ใครจำได้ ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยมั้ง
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวว่าข้าวซอยใครว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วยกมือสิ อ่าแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าคุณลุงจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยง อาตมาเป็นคนจ่ายตังค์โอ้ไม่ใช่
มีเรื่องอะไร
พรุ่งนี้เราเราต้องการกินอะไรอ่าคุณดวงบอกว่าไม่มาถามพวกเราเอง
เออ
อ่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวยกมือขึ้นกี่คน มีคนเดียว ข้าวเปล่ายกมือขึ้นโอ้ยหลายคนเลยโอ้ยแต่มาดีใจมีแต่ข้าวเปล่า อ่าอยากทานอะไร ข้าวซอยกี่คนข้าวซอย เดี๋ยวอาตมาไปเอาในซอยมาข้าวซอยอะ <laughs> ข้าวซอยยกมือขึ้นนี่ ไม่มีใครยกเลยแต่นั้นกินจนเบื่อแล้วก๋วยเตี๋ยวก็เบื่อ
เออจะกินอะไรอ่ะบอกให้ลุงดิ
ข้าวซอย
เออ
ฮะ
ข้าวมันไก่
อะไร อะไรอะไรเมื่อกี้ใครอะไรนะอะไรอะไร
ไก่ทอดหรือว่าอะไร
ปีกไก่
ปีกไก่ทอด <laughs> เออ
ใครอยากกินปีกไก่ยกมือ แสดงว่าพวกนี้กินอิ่มหมดเลย
กินเบื่อละ
ก๋วยเตี๋ยวก็กินแล้วข้าวซอยก็ไม่มีใครยกมือปีกไก่ก็มีแค่คนเดียว
เอาอะไร
ใครอยากกินไก่ทอด หนึ่งคนสองคนเอา
ใครจะกินขนมจีน
ขนมจีนขนมจีน
กินขนมจีนน้ำยา น้ำเงี้ยว
อ่าอ่า
หรือว่าอะไร
ขนมจีนนี่เป็นฝีมือเลยนะเนี่ย หนึ่งสอง สามไม่ทันละสงสัยมีแค่สามคน
เออ
กี่คนเนี่ย อ่าเดี๋ยวถามครูใหญ่ว่าอะไรลองให้ครูใหญ่คุยเลย
ใครไม่กินอะไรเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะสุ่มเอาก็แล้วกันเนาะ
เออ
สุ่มเอาอันนี้มาก็แล้วกัน เมนูที่เธออยากกิน อาจจะเป็นเมนูที่ยังไม่เคยกินเอาหนู
อ่ะมันยังไม่เคยกิน
ให้หนูเสนอมาให้ครูรู้ ใครจะกินหรือไม่กินเท่าไหร่เนี่ย หนูเป็นคนเสนอแต่ว่าใครจะกินตามเธออ่ะส่วนผู้ชายเดี๋ยวครูจะคัดเลือกอ่ะเตรียมตัวครับวิทยาศักดิ์ อ่ะเอ้าหนูเชิญค่ะ ข้าวซอย อ่าเอาต่อไปวิรศักดิ์
อ่าข้าวซอยกินแล้วโอเค
อ่าคุณได้สิทธิ์แล้วเสนอ อ่าไม่เอา อัธยาครับ อัธยา ที่เมนูที่อยากกินครับ เมนู อ่าเอาปนัดดาครับปนัดดาครับ เมนูที่อยากกินครับ อะไรนะ
ข้าวซอย
ปั๊บปอง อะไรนะ ฮะ
ข้าวตอก
ข้าวซอยเหมือนกัน เอาเหมือนคนนี้ใช่ไหม เอาพยายามเลือกที่ไม่เหมือนคนเอาวีระวีวีรพัฒน์ครับ อ๋อแล้วแต่ใช่ไหม
กินได้หมด
อ๋อ อ๋ออ๋อใครจะยกมือครับอ๋อเชิญ
นั่นน่ะตัวเล็กๆนะ
กินอะไร
มีไหมอ้าวเชิญ
เออ
ข้าว
อ่า
ก็เอา
ซอย
ให้ให้โอกาสที่ไม่เหมือนคนอื่นครับแล้วก็จะได้โหวตกันครับ
เออ
อ้าว อ้าวปีชาครับ
นี่นี่นี่ยกมือนะ
ปีชาเอาอะไรครับ อ๋อได้นะ อ้าวเชิญครับ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ หนึ่งหนึ่งข้าวซอยสองก๋วยเตี๋ยว อ้าวอนุชาครับ เดี๋ยวจะ ถามอนุชาครับ
โอ้ขนาดจะกินกันนี่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวนะเบื่อกันน่าดูเลย
อ้าว เดี๋ยว
เอานั่นก็ได้ละกะเพรากะเพราหมู
อ่า
พี่แจ็คว่าตะเภาหมู
อ้าวข้ามมาที่คนนี้เลยครับ อะไรครับ
ขนมจีน
ขนมจีนใช่ไหมฮะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยา
อ้าวโอเคครับ อ่าเมนูได้มาสามอย่างเนาะ สามอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือข้าวซอยอย่างที่สองคือก๋วยเตี๋ยว อย่างที่สามขนมจีนเนาะ ส่วนอย่างอื่นนี่ก็คือก็
อืม ข้าว
ก็แล้วแต่พ่อครัวแม่ครัวเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็คือพระอาจารย์ถนอมเนาะแล้วก็คุณหมอ อันนี้ก็คือขายให้โอกาสพวกเราเลือกเนาะ อย่าลืมนะครับ เอ่อทีมงานของพระอาจารย์ถนอมเนี่ยก็คือ จะมี คุณหมอจรัญเนี่ยตามตลอดวันใดที่ไม่มีแม่ครัวเนี่ยพ่อครัวก็คือพร้อมตลอดเวลานะครับ เออนี่เท่าที่ครูติดตามเฟซตาม อันนี้มานี่น่าจะประมาณนั้นเนาะอันที่หนึ่ง อ่าข้าวซอยยกมือขึ้น
สูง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 แต่มาจะนับ
อ่านับเลยเนาะ
เดี๋ยวนะนับได้เลยหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สาม สี่
สิบสามเนาะ เอาอันที่สองก๋วยเตี๋ยว สิบสามนะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ สี่เนาะ
อ่า
อันต่อไปขนมจีน อ้าวขนมจีนหนึ่งคนเดี๋ยว สำหรับคนนี้ เอา สอนท้ายไปกินที่ร้านก็แล้วกัน อ้าว ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะ
อ่า
อ้าวที่เหลือก็คงจะเป็นการบ้านการบ้านสำหรับครูเนาะเพราะว่า เอ่อเนื่องจากว่าพระอาจารย์ถนอมก็ไม่ได้มาบ่อยเนาะแล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยพระอาจารย์ถนอมก็จะมามอบความสุขแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ อีกยังไม่พอเนาะบางทีก็จะมีบางคนที่ ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยซึ่งพระอาจารย์ถนอมก็พอจะช่วยได้แต่ คำว่าช่วยในที่นี้ก็คือน่าจะเป็นวิชาความรู้เนาะแต่สำหรับเงินเนี่ยพระอาจารย์ถนอมก็เคยช่วย พี่ๆเราหลายคนอยู่เนาะแต่เนื่องเนื่องจากว่าพระอาจารย์ต้องต้อง มีภาระที่จะต้องช่วยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็จะไป เขาเรียกว่า จิตอาสาเนาะไปช่วย ทั่วประเทศนะฮะ ทั่วประเทศตามแต่ละครั้งแต่เนื่องเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับน้ำขึ้นถ้าพวกเราไม่รีบตักเนาะ อย่าลืมนะครับพระอาจารย์ถนอมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรียนนะ ถ้าสมมติว่านานๆพวกเรามาครั้งหนึ่งเนี่ยต้องต้องเอ่อ พวกเราก็ต้อง เอ่อทักทายแล้วก็กล้าที่จะคุยกับพระอาจารย์เนาะอันนี้ถือว่าพระอาจารย์ของเรา เพราะว่าครูไม่ค่อยดูโทรศัพท์เท่าไหร่นะ แต่ว่าเห็นช่วงที่ไป ไปที่มูลที่คุณน้ำนี่เด็กจะแย่งกันร้องเพลงนะ <laughs> เพราะฉะนั้นฝากไว้นะน้ำขึ้นต้องรีบตัก เหรอ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมการการเรียนนวดพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้ายังไงครูครูให้พระอาจารย์ถนอมเป็นคนพูดดีกว่าว่า เออสำหรับการเตรียมตัวเนาะ เรื่องของการแต่งกายเรื่องอะไรต่างๆเนาะ เตียงนวดก็ที่เตรียมไว้มีทั้งหมดอยู่หกนะครับ เตรียมไว้หกหก ครับของ
โอเค อาตมา อาตมาคุยอะไรสักหน่อยง่วงยังนี่อยากกลับหลับไปนอนยังกี่โมงแล้ว
สองทุ่มละสองทุ่มสี่
ปกตินอนกันกี่ทุ่ม กลับไปนอนยัง
ปกติไปแต่ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนนะกลับไปยังไม่ได้นอนใช่ไหมอ่างั้นอาตมาคุยอะไรสักเล็กน้อยนะเกี่ยวกับความสำคัญอะไรนะเรื่องการนวด นะที่จริงแล้วนะอาตมาก็ จบจากไหนจบจากพุทธเกษตรนะอ่าประมาณมาเรียนที่นี่เป็นรุ่นบุกเบิกนะอายุอายุตอนนั้นก็ประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ปีนะอ่าสองศูนย์ สองห้าหนึ่งสาม สองห้าสามหนึ่งอ่าแล้วประมาณเดือนมีนาเนี่ยนะมาที่โรงเรียนพุทธเกษตรเมื่อก่อนยังไม่มีที่นี่อ่ามีในชุมชนนั่นนะที่เราเคยไปช่วยกันปักกรวดนะแล้วก็หลังจากนั้นในชุมชนยุบแล้วก็ย้ายมาที่นี่ แต่มาก็อยู่ในชุมชนประมาณสามถึง สี่ปีประมาณสามหก ปีสามหกแต่มาก็จบนะจบมสาม แต่มาก็จบในตอนตอนสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรเนี่ยก็พยายามห้อยติดตามหลวงพ่อไปมาเลเซียสิงคโปร์ ไปอินเดียเนปาลอะไรเนี่ยนะตอนอายุก่อนสิบขวบเนี่ยเสร็จแล้วพอได้ไปไต้หวันได้ไปไต้หวันเนี่ยก็ ได้ไปไต้หวันก็ชอบไต้หวันนะว่าเกาะไต้หวันเป็นเกาะที่สวยนะเขาเรียกว่าโฟโมซาโฟโมซานี่เป็นเกาะที่เขียวทั้งปีเลยนะมีมันไม่ค่อยมีหน้าร้อนจะมีฝนตกบ่อยๆแล้วก็เป็น เขียวตลอดทั้งปีแล้วก็สวยนะอาตมาไป เลยก็ไปติดอยู่ที่เกาะไต้หวันมาเกือบตั้งแต่อายุสิบหกจนถึงอายุประมาณสามสิบกว่าปีนะอยู่ที่ไต้หวัน แต่อาตมาอยู่ไต้หวันก็ไม่อยู่เดียวดายนะก็คือว่าต้องเรียนวิชาความรู้นะอาตมาตอนแรกๆอาตมาก็ประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะหนึ่งเก้าเก้าสี่ก็น่าจะประมาณสามหก สามเจ็ด สามแปดนะตอนนั้นกำลังไปไปมามา พุทธเกษตรกับไต้หวันอยู่ มีครั้งหนึ่งเนี่ยรถเมื่อกี้ขับรถมายังนึกถึงอดีตกับคุยกับพี่แจ็คว่าเนี่ยหลักกิโลหกกิโลเจ็ดเนี่ยอาตมาเคยมาวัดถนนหนทางตรงนี้แล้วคือว่าเอารถมาพลิกคว่ำเพราะรถมาพลิกคว่ำในอะไรนะตรงหลักกิโลเจ็ดกิโลหกเนี่ยอาตมาเลย จำความได้เพราะว่าทำให้อาตมาต้องไปเรียนเรื่องอะไรนะเรื่องนวดตอนนั้นเพราะว่าไปหาหมอเยอะ เลยไปเรียนเรื่องนวดพอไปเรียนนวดนวดตอนแรกก็เราเราก็ว่าแค่ไปเรียนเนี่ยตั้งใจหนึ่งเอามาดูแลตัวเองสองเอามาดูแลคนในครอบครัวแต่มาก็ดูแลตัวเองได้ ระดับหนึ่งแล้วก็เอามาดูแลครอบครัวได้ก็ ต่อมา เสร็จแล้วอาตมาก็ไม่นึกว่าไอ้แค่เรื่องนวดเนี่ยนะมันจะให้อาตมามีในวันนี้นะหรือว่ารวมถึงเลี้ยงพวกเราได้ด้วยนะ เลี้ยงพวกเราได้ด้วยไม่ไม่ใช่ว่าแค่เลี้ยงพวกเราแค่นั้นแล้วเลี้ยงอีกหลายร้อยคนนะแม้แต่หลายหลายหลายที่เด็กเนี่ยกับมูลนิธิคุณน้ำเด็กโรงเรียนดอยไตแลนะเป็นสามร้อยกว่าชีวิต นี่ก็บางครั้งก็สปอร์ตแต่ปีนี้พอดีโควิดสิบเก้านะไม่ได้เข้าไปช่วยเท่าไหร่ ก็นี่แหละบางทีแค่นวดอย่างเดียวเนี่ยนะทำให้อาตมา มีมีทุกวันนี้ตั้งแต่ประมาณน่าจะอายุราวๆหนึ่งเก้าเก้าสี่จนถึงเดี๋ยวนี้สามสิบยี่สิบแปดปีนะพวกเราหลายคนก็ยังไม่เกิดนะที่จริงอาตมามาเริ่มจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสี่หรือว่าปีสี่สิบแล้วปีอะไรเนี่ยที่เริ่มเรียนเนี่ยนะแต่ตอนเรียนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็เหมือนพวกเราเรียนก็เหมือนพวกเราสอนเนี่ยนะอาตมาเรียนเรียนไปหนึ่งเก้าเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกก็ยังปกติธรรมดาไม่มีอะไรพอมาหลังจากนั้นสิบปีพบ เอ๊ะวิชาเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเมื่อไหร่ เราเก่งเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้สุดท้ายมีคนมาขอเรียนนะขอเรียนเนี่ยเขาให้อาตมาวันละหมื่น ตอนนั้นน่ะประมาณปีสองพันคศสองพันเจ็ดอ่ะประมาณ กี่ปีอ่ะสิบเราลบตอนนี้สองหนึ่งนี่สองพันเจ็ดนี่กี่ปี สิบเท่าไหร่ปี ฮะ สิบสี่สิบห้าปีที่แล้วเขาให้อาตมาวันละหมื่น วันละหมื่นน้อยไม่น้อย
มาก
ฮะ คุณครูทำงานที่นี่เดือนละเดือนละเดือนละหมื่นยังอืดเลยแต่มาได้วันละหมื่นอ่ะ สิบปีที่แล้วอ่ะ อ่าพอวันละหมื่นอาตมาสอนอยู่สิบเอ็ดวันก็อาตมาได้แสนกว่าละอ่า เนี่ยเรื่องนวดเนี่ยอาตมาก็โอ้ยตอนนั้นอาตมาเลยเฮ้ยไอ้นวดนี่มันดีนะอ่าแค่วันเขาให้วันละหมื่นหลังจากนั้นมาอีกประมาณปีสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่อ่าหลังจากนั้นคอร์สอาตมาก็เริ่มแพงขึ้น จากเขาให้วันละหมื่นอาตมาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่รู้สึกมันน้อยไปหน่อย น้อยไปไหมวันละหมื่นอ่ะ โหดูพุงอาตมาสิ ตั้งใหญ่นะอาตมากินไม่อิ่มอ่ะนะวันละหมื่นไม่อิ่ม อาตมาก็ตั้งใหม่เอาคนละแปดพัน คนมาเรียนนวดเนี่ยคนเก็บคนละแปดพันประมาณรุ่นรุ่นสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดวันละแปดพันเราว่าร้อยคนเนี่ยเอาเฉลี่ยร้อยคนก็ได้มีประมาณรุ่นหลังๆเนี่ยประมาณร้อยคน รุ่นสุดท้ายนี่รู้สึกว่าร้อยห้าสิบคนเราตีร้อยคนก็แล้วกัน ร้อยคนเนี่ย คนละแปดพัน คุณได้เท่าไหร่ ฮะ แปดแสน อ่าประมาณตอนนั้นไม่ถึงสิบเอ็ดวันประมาณแค่เจ็ดวันว่าแปดวัน นะหลังจากนั้นเห็นไหมปีสองพันเจ็ดอ่าได้วันละหมื่นหลังจากประมาณปีหนึ่งสี่เจ็ดปีเอออีกประมาณเจ็ดปีหรือเก้าปีได้อ่าแค่ประมาณอ่า ตกได้วันละแสนจากได้วันละหมื่นได้เป็นเฉลี่ยวันละแสนประมาณเจ็ดวันอ่าแปดวันสอนนั้นได้แปดแสนอ่าร้อยคนก็แปดแสน เยอะไหมเยอะ เยอะ แล้วเราดูว่านวดเนี่ยมัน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 ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ ล่าสุดเนี่ยอาตมาก็ยังงงอยู่นะ เอ๊ จะเอามาไงแสนหนึ่งเนี่ยบางทีตุหลีก็โทรคุยอาตมาขออาตมาตุตุขอตังค์หน่อยเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นอาตมาก็เกาหัว สุดท้ายก็ไปนวดให้พ่อหนาน พ่อหนานก็เลยมอบมาหนึ่งแสนบาทเดือนที่แล้วเนี่ยนะก็มาโอนให้พวกเรานวดแค่พ่อหนานเป็นนวดให้ท่านสองสามครั้งแต่ท่านก็ตั้งใจปณิธานแล้วนะว่าจะช่วยเหลือโรงเรียนแต่ อาตมานวดให้ท่านนวดท่านฟรีนะไม่ได้เก็บตังค์สักบาทแสนหนึ่งเนี่ยท่านมอบให้โรงเรียนหมดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเลยอาตมาเลยเห็นว่าเอ๊ะช่วงประมาณระยะเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอาตมามีชีวิตหรือว่าหาเงินหารายได้เนี่ยส่วนมากก็เรื่องนวดเนี่ยแหละแล้วก็ช่วยได้หลายหลายที่โรงเรียนล่าสุดเนี่ยไปช่วยดังเชียงรายไปสอนอะไรนะไปดูแลพระขี่ม้าแล้วก็ไปดูสอน ไปสอน ที่วัดห้วยปลากั้งไปสอนที่บ้านคูน้ำไปสอนที่วัดครึ่งใต้นักเรียนก็ประมาณเนี่ยยี่สิบสามสิบคน มากสุดที่โรงเรียนบ้านคูน้ำก็มาเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วแล้วเด็กบ้านคูน้ำตอนเนี้ยเริ่มอะไรนะเริ่มโตขึ้นละเมื่อก่อนน่ะเรียนตอนประมาณพวกเราเนี่ยหลังจากนั้นมาประมาณ หมอหน่องนะประมาณน่าจะเจ็ดแปดปีตอนนี้อายุสิบห้าสิบหกใครอายุสิบห้าสิบหกลองยกมือสิ มีไหมไหนเนี่ย ไม่มีอ่ะ ไม่ทำไมอายุน้อยจังเลยโอ้นี่สิบห้าสิบหกอ่าตอนนี้หมอหน่องนี่ในเชียงแสนเนี่ยดังมากเลยไปรักษาครูบาอาจารย์พระตามวัดเนี่ยวันก่อนก็ส่งรูปมาให้อ่าไปรักษาพระคุณเจ้าที่วัดผาเงาพระธาตุผาเงาเลยเนี่ยก็จนตอนนี้อายุสิบห้าสิบหกได้มอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันซื้อด้วยตัวเองแล้ววันนั้นขับยังไงไม่รู้หมาไล่ตามตูดเลยบิดอย่างแรงนะ ตุ่มฟันหลอไปสามซี่ เออวิบากกรรมจริงๆสงสัยเป็นเรื่องนวดนี่แหละ ฟันหักไปเลยสามซี่ เรื่องนวดเนี่ยอาตมาก็ไม่อยากให้เราตั้งใจแต่ก็ไม่อยากให้เราปล่อยโอกาสให้ไปนะวันนี้เราเรียนกันพรุ่งนี้เราเรียนกันมะรืนนี้เราเรียนกันเรียนกันตั้งแต่เด็กๆไปเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันไปไกลไม่ไปไกลไม่รู้อาตมาว่าอาตมาไปเกือบประมาณเยียบเยียบกับประมาณ ไม่ได้นับนะรู้สึกว่าเกือบสามสิบสี่สิบประเทศละแล้วก็ประมาณห้าทวีปละที่ไปมาเนี่ยก็ไปไม่ได้ทำแล้วก็เรื่องนวดเนี่ยบางทีไปถึงอเมริกายุโรปเนี่ยกลับมาทีหนึ่งได้เป็นหลักล้านเลย บางทีอาตมาความฝันอาตมาอยากได้กล้องตอนนั้นก่อนเห็นหลวงพ่อชัยยศไปไหนท่านจะมีกล้องกล้องถ่ายรูปอาตมาก็ฝันอาตมาจะมีกล้องใหญ่ๆอย่างนี้ได้ไงอยากจะถ่ายรูปชอบถ่ายรูป ตอนหลังก็ได้กล้องถ่ายรูปเอ๊ะตอนหลังเห็นโอ้หลวงพ่อหลวงปู่อะไรนี่ขับรถนั่งรถดีๆเอ๊ะก็ฝันอยากจะได้นั่งรถดีๆ เรามีความฝันความฝันเอ๊ะเราจะทำยังไงแล้วก็ทำทุกวันทุกวันไปเอ๊ะสุดท้ายสิ่งที่เราฝันเนี่ยเราได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่ารถก็ดีกล้องก็ดีไปได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็ดี ถ้าเชื่อเลยถ้าอาตมาไม่เป็นนวดเนี่ยอาตมาไม่ได้ไป แบบครึ่งโลกเลยว่าเกือบจะทั่วโลกแล้วเหลืออีกสามทวีปมีแอตแลนติกแล้วก็อะไรนะแอฟริกาใต้แล้วก็อเมริกาใต้เหลือแค่นี้ไม่ได้ไปนอกนั้นไปเกือบหมดละ เนี่ยเราดูว่านวดเนี่ยมันสำคัญไม่สำคัญแค่เป็นนวดแค่นั้นเราสามารถที่จะเดินทางรอบโลกได้แต่บางคนพระเพื่อนที่ไปอยู่ไต้หวันกันยุคแรกๆตอนเนี้ยนวดก็ไม่เป็นรหัสชีวิตก็ไม่เป็นก็เนี่ยเฝ้าวัดมั่งก็ไม่ไปไหนบางคนกลับมาเมืองไทยก็ไม่มีอะไรทำก็สึกหมดเลย ไปรุ่นอาตมาเนี่ยไปยี่สิบสามสิบคนส่วนมากก็สึกกันหมดตอนนี้จะเหลือนับได้มีไม่ถึงห้าองค์ แล้วก็ไม่มีวิชาความรู้อะไรเลย เนี่ยบางครั้งเรามาดูว่า บางครั้งมีปัญญามีวิชาความรู้เนี่ยกินไม่หมดเรามีไปเนี่ยเราอยู่เรียนพุทธเกษตรอาตมาต้องทำไมอาตมาถึงต้องกลับมาอยู่พุทธเกษตรกลับมาช่วยเพราะว่าพุทธเกษตรเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าบ้านอาตมาหนึ่งหลัง บ้านอาตมาหนึ่งหลังเพราะว่าอะไรนะอาตมาคือว่าถ้าไม่มีพุทธเกษตรเนี่ยอาตมาก็ไม่มีวันนี้ ทำไมถึงไม่มีวันนี้เพราะอาตมาอยู่พุทธเกษตรตั้งในชุมชนเสร็จแล้วก็ได้โอกาสไปไต้หวันก็เพราะว่าถ้าไม่อยู่ไม่ได้อยู่พุทธเกษตรเนี่ยอาตมาก็ไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่ไต้หวันไม่มีโอกาสอยู่ไต้หวันก็ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรนะเรื่องนวดเรื่องจัดกระดูกเรื่องอะไรเนี่ยเนี่ยแหละเลยก็อยากให้พวกเราเห็นความสำคัญที่จริงเรื่องนวดเนี่ยไม่เป็นไรพวกเราตอนนี้ไม่เห็นสำคัญก็อาจารย์มีเวลาแค่สองวันเรียนเรียนตามไป เป็นได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นปีหน้ามาใหม่ ปีหน้ามาใหม่ไม่เป็นก็ปีในมาใหม่จนจบมสามเราออกจากนี้ไปอาตมาก็ไม่ทราบนะเด็กที่จบจากนี้ไปที่เรียนนวดไปแล้วเป็นไงบ้างอาตมาไม่ค่อยได้ติดตามเพราะว่าอาตมาก็ไม่มีเวลานะแค่อาตมาเดินทางอาตมาก็เหนื่อยแฮกๆแล้วหอบละแต่อาตมาเห็นอีกคนหนึ่งอาตมาจะยกตัวอย่างนะเป็นศิษย์พุทธเกษตรเหมือนกันถือว่าศิษย์รุ่นน้อง รุ่นศิษย์รุ่นเกษตรนั้นจะเป็นรุ่นอาตมานี่เป็นรุ่นบุกเบิกที่ ในชุมชนแต่หมอเวียนะหรือว่า อะไรนะตอนนี้ได้ตำแหน่งที่ชื่อว่าอาจารย์เบียร์นะมีคนเรียกอาจารย์เบียร์แล้วเมื่อก่อนไอเบียร์หมอเบียร์ตอนนี้อาจารย์เบียร์ละถ้ามึงไอเบียร์เมื่อก่อนก็โอ้ยไอเบียร์ขายอะไรนะปลาหมึกย่างกาลาตานัทเขาเรียกไอเบียร์ตอนหลังมาหมอเบียร์โอ้โหรักษาคนไข้ตอนนี้ประมาณเก้าปีไปสอนอยู่ที่ม.ปทุมละนะม.ปทุมม.ปทุมที่กรุงเทพเขาเรียกอาจารย์เบียร์แล้วนะสอนไปประมาณสิบสอง สิบสามคอร์สเปิดคอร์สสอนและคอร์สหนึ่งเก็บประมาณ ห้าพัน บาทประมาณสามสิบคนแล้วก็คูณไป ตอนนี้เรียนไปเก้าปีถ้าจำไม่ผิดนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เคยมาพามาที่พุทธเกษตรอยู่เหมือนกันได้รถถอยรถป้ายวีโก้ออกหนึ่งคันตอนนี้สร้างบ้านเสร็จเนี่ยหลังเท่ากับท่านี้ มีพ่อมีแม่ให้พ่อมีประมาณ สี่ห้า ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวเลยเห็นไหมหมอเบียร์ก็เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันตอนอายุยี่สิบหกมาเรียน เสร็จแล้วประมาณตอนนี้สามสิบสี่ สามสิบห้าแล้วตอนนี้เนี่ยเขาเขามีลูกศิษย์ลูกหาเป็นหลายร้อยละเวลาเขาจะอะไรนะไปบริจาคครูเห็นไหมบริจาคสิ่งของไหมประกาศอยากต้องการสิ่งของ มามงมาม่าถุงยางชีพ แจกหมู่บ้านหรือว่าแจกเจ็ดวัดเก้าวัด แป๊บเดียวนะคนบริจาคเงินมาให้เลย หลายหมื่นบาทแกก็รถปิกอัพไปซื้อที่แมคโครมาแล้วก็แยกเป็นกองเป็นกองไปถวายวัดนี้วัดนี้วัดนี้ออกพรรษา ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะ เนี่ยเพราะอะไรนะบารมีเรื่องอะไรครับว่าเรื่องเราไปช่วยคนอื่นเราไปนวดคนอื่นเราไปสอนคนอื่นเราเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นต่อไปเราจะเอาอะไรแค่นั้นแหละเราจะเอ่ยปากมาปุ๊บเราก็ได้ละ ดีไม่ดีเรื่องนวดดีไม่ดี ฮะ ทำไมเสียงเบาน่าจะง่วงกันละ ที่จริงเนี่ย อะไรนะอันนี้หมอเบียร์จริงอีกหลายคนนะแต่ไม่รู้ศิษย์พุทธเกษตรที่แบบว่าเรียนในพุทธเกษตรเลยไม่ทราบว่าที่จบไปเนี่ยแต่มาก็ต้องถามคุณครูด้วยว่ามีใครเอาเป็นเอาเป็นออกดอกออกผลหรือว่าเอาไปเป็นแบบ อะไรนะ มีอะไรบ้างแต่มาไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าจบไปเนี่ยหายซับหมดเลยมสามเนี่ยแต่มาค่อยไม่ค่อยได้ติดตามเลยนะไม่มีไม่กี่คนที่ยังกลับมาอยู่ เป็นไงบ้างครูลองให้ให้ผลตอบรับหน่อยสิ ที่เรียนไปจบไปตั้งแต่เพราะว่าพุทธเกษตรเนี่ยมาสอนตั้งแต่รุ่น น่าจะรุ่นสองพันเจ็ดเหมือนกันนะถ้ารุ่นสองพันเจ็ดก็จะประมาณตอนนี้ก็สิบสี่ สิบห้าปีละอาจจะกับโรงเรียนครูน้ำเนี่ยแค่เจ็ดแปดปีแค่นั้นแหละไม่นาน ที่พุทธเกษตรนี่สอนนานกว่าเพื่อนเลยว่าอาตมามันเริ่มสอนที่นี่ครั้งแรกเลยนะ ที่จบไปเป็นไงบ้าง
เอ่อเยอะเยอะนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่เอาแน่ๆกับที่ที่เรากำลังอ้างอิงก็คือเน้งที่ว่าหมอเบียร์นะครับ
หมอเบียร์เราเราบอกบอกหมอเบียร์ให้เล่าหมอเบียร์
หมอเบียร์ เอ่อในกรณีของเน้งเนี่ยก็คือมาจากจังหวัดตากเนาะ
เป็นมง
เอ่อแล้วก็ คอกหมูที่คุณดำรงกำลังเลี้ยงน่ะ เมื่อก่อนนอนที่นั่น เนาะครูจะเล่าย่อๆก็แล้วกัน แต่ว่าต้องยอมรับว่า เขามาจากจังหวัดตากเนาะแล้วก็ปรากฏว่า เอ่อเขาแท็กทีมมาค่อนข้างที่จะนี้นะแล้วก็เขาเป็นพี่คนโตที่ปรากฏว่าดูแลน้องด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
น้องนี่ก็คือชื่อเบิร์ดแหละ
สี่ห้าคน
กลัวพี่มากกว่าครูอีกนะ <laughs> ตื่นเช้ามาถ้าเกี่ยวกับเรื่อง หน้าไม่ได้ล้างฟันไม่ได้แปรงอ่ะเน้งจะเข้ามาเรียกจัดการแล้วก็ขัดให้มันสะอาดอย่างนี้เลยนะ วันก่อนที่โพสต์ที่ว่าไปกินอะไรที่ในในไร่นะฮะ
อืม
ผมผมก็ทักไปแล้วก็
อืม
พอพอดีช่วงช่วงที่เขาเรียนน่ะผมเป็นคนหาฟืนนะ
อืม
ที่รถหกล้อใหญ่ๆนะฮะ
อืม
ไปแล้วก็ห่อข้าวปรากฏว่ารุ่นนั้นน่ะระหว่างม้งกับอาข่าพอๆกัน
อืม
<laughs> ไปกินทานทานข้าวในป่านะ
อืมอืม
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็คืออาจารย์ตะลุนเป็น
พอ
เป็นพอเนาะ ปรากฏว่าให้ไปชกมวยครับ
อืม
มวยไทยนะฮะ
อืม
ชกที่โรงเรียนขุนยอมเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่ามีมีคนข้างนอกมาซ้อมซ้อมให้ ทีนี้เขาชอบมากเลยครับ มีมีชาวบ้านนะชอบพุทธเกษตร เพราะว่าเขาชอบเพราะว่าเน้งเนี่ยเวลาทำอะไรทำจริงครับ
อืมใช่
ซ้อมซ้อมเสร็จแล้วไปตีเนี่ยเหมือนที่วันนั้นผมไปโอ้เขาชอบมากเลยครับ
อืม
ตีก็คือมันนะฮะ
ใช่ใช่
เออหลังจากนั้นไปนอนเสร็จ ตอนเช้ามาหลังจากตื่นจากหอพักเอาไม้เท้าอย่างนี้ครับ
<laughs>
คือคือหมายความว่าไอตอนที่ชกเนี่ยก็คือคนดูเนี่ยเขาชอบแต่คนดูเนี่ยเขาไม่รู้ว่าหลังจากที่ตีเสร็จแล้วนอนตื่นเช้าจะเป็นยังไง
มัน <laughs> ไม่เห็นสภาพหมดสภาพ
เออแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เอาไปไปเรียนที่เชียงใหม่ครับที่ว่าเป็นทหารเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วก็เขาดูแลน้องอีกคนหนึ่งที่หูไม่ดีอยู่อยู่ที่เชียงใหม่ครับโสดเรียนโสดเนาะ
อืม อืม
แล้วก็มีน้องอีกหลายคน
อืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยเบื้องหลังครอบครัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้เต็มร้อยนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาน่ะก็คือเป็นผู้นำของครอบครัว
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาเป็นตัวแปรทำให้พ่อน่ะ กลับมาอยู่กับแม่แล้วก็เป็นอันนี้นะฮะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ทีนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวเขานะครับ
อืม
ปรากฏว่า ญาติพี่น้องชุมชนนี่ก็คือมันดึงกันได้ได้หมดนะมีมีพลัง
อืม ใช่
มีพลังพอสมควร มาเป็นผู้นำอย่างที่พระอาจารย์ว่าครับแค่แค่โพสต์อย่างเงี้ย
อืม
อย่างที่ที่ผมตอบไปว่า ขนาดไม่ได้จบระดับมหาลัยนะ
ใช่
หมอก็อยู่เป็นนะฮะ
อืม
เป็นอาจารย์ก็เป็น
ใช่
ได้สอนระดับมหาลัย
ใช่
อันนี้ก็คือ สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดนะเนี่ยเห็นไหมลูกศิษย์พุทธเกษตรเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเราต้องเรียนเราต้องศึกษาเป็นเป็นหลายๆอย่างแล้วต้องเอาจริงเอาจังอ่าที่จริงเรามาก็มาวันนี้ก็เกริ่นๆนะอยากให้พวกเราทุกคนตั้งใจนะพรุ่งนี้ไม่เป็นไรถ้าใครทำอาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอ่าอะไรนะ อ่าพ่อจะอะไรลุงจรัสจัดการเองใครที่เป็นแผนกแม่ครัวเนี่ยเตรียมอาหารให้อาตมาฉันหรือว่าให้พวกเราฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขอหมอจรัสเหนื่อยหน่อยสองวันจัดให้ แล้วก็พวกเรามาตั้งใจเรียนกันทวนกันนะที่จริงเอาเอาจริงๆนะสองวันเนี่ยเพราะว่าพวกเราก็เห็นทบทวนกันอาตมาก็พยายามจะจะทดสอบดูว่าเป็นไหมแล้วพรุ่งนี้ก็ มีอีกอันหนึ่งคือว่าดนตรีนะดนตรีนี่สำคัญนะอาตมาก็เป็นคนที่ชอบดนตรีเหมือนกันแต่อาตมาร้องไม่จบสักเพลงนะ ร้องไม่จบสักเพลงก็ไม่รู้นะแต่ชอบดนตรีนะเลยก็ไปไหนนะอาตมาร้องชอบร้องเพลงแล้วอยู่ๆก็ นางฟ้าก็ส่ง ลุงอะไรนะลุงแมลงเพลงติดตามห้อยอาตมาอาตมาเลยก็ไปสอนที่ไหนรู้สึกว่ามันจะมีอะไรนะสีสันรู้สึกว่าคึกเคิงหน่อยนะแล้วก็พรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะ มีสอนพวกเราด้วยนะดนตรีบำบัดด้วยนะ โอเควันนี้ก็ไม่อยากจะรบกวนพวกเราอยากให้พวกเราไปหลับให้อิ่มๆพรุ่งนี้เช้าก็จะได้มาพบปะกันนะ โอเคครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์ก็ลอกขนมที่เรา
นะ ขนมอ่ะเดี๋ยวตอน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 เลิกสิตอนเลิกแล้วค่อยตอนนี้ค่อยกราบพระ อ่ะพวกเราคุกเข่ากราบพระนะดีไหม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
เอาเรา เอาพร้อมกันเนาะหนึ่ง ลุกขึ้นนะครับเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ แจกขนมให้เด็กที่จะลงกัน สอง สาม สี่ ห้าเมื่อเรารับขนมที่พระอาจารย์แล้วก็ไหว้พระแล้วก็ลงเลยฮะ
โอ้ต่อไป
รับดีๆนะครับ
กลับบ้านเลยเปล่า ไปเลยกลับบ้านเลยอ่ะ มีหรือเปล่า
เดียว คนละอันคนละอัน
กินแล้วแปรงฟันด้วยนะถ้ากินพรุ่งนี้เช้าที่จะพูดนะ เราที่เตแล้ว มานี่มานี่คุณเอคุณเอแจกเลย เอแจกนี่แจกแจกบ้างคุณเอแจกบ้าง
อ่า ฝันนะฝันถึงนางฟ้านะ นางฟ้าเขาเรียกว่าแมงกวัก อ่าหลับฝันดี โอ้นี่ก็อวบอันนะเนี่ยนะ กินเยอะนะอ่ากินเยอะๆนี่
นักมวยนักมวย
นักมวยนะเนี่ยนะ
ก็
อ่าโอ้
เตมา
นี่นักมวยนะเนี่ยแข็งแรงนะเนี่ย
เตเตมาฉัน เอาหมดพอดี
โอ้ โอ้นี่ถั่วนี่นะ อ่าไป อ่า ไป